ยุคเก่าเล่าบอลเด็ดสวัสดีกับเช้าวันพุธนะฮะสำหรับเมื่อวานก็ไม่ได้วิเคราะห์ก็ <coughs> ต้องบอกตรงว่านะครับสีสันชีวิตแห้งเล่านะฮะ <laughs> ตื่นมาไม่ไหว นะครับแต่ในกลุ่มยังคงดำเนินกันไปต่อนะครับทางด้านหน้าเพจเนี่ยนะครับให้ทางฝั่งของ ลิวไปนะครับก็โดนตั้งแต่ต้นเกมนะครับโดนค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะสำหรับริวเมื่อวานนะครับก็ถือว่าเจ็บตัวไปครับสำหรับใครที่ลองริว 1.5 ลูกนะครับเชลซีเอาจริงๆว่า2-0ผมคิดว่าน่าจะจบ 1-0 2-1 อะไรเงี้ยนะครับแต่ตัวทีเด็ดตัว VIP ในกลุ่มที่ให้เมื่อวานนะครับก็จะเป็นทางด้านของยูเวนตุสนะครับที่กินหูไปก็ถือว่าเสียค่าน้ำไป 300,000 กว่าบาทรวมถึงเสียค่าสเต็ปไปตายแค่ตัวเดียวนะครับแล้ววันนี้ก็มาลุ้นกันใหม่นะครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มีคิวเตะกันอยู่นะครับสำหรับวันนี้ นะฮะมีคิวเตะอะไรบ้างไปดูกันครับสปอร์ตพูฉบับวันพฤหัส ที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นแอตมาเจอกับแมนยูฮะบิ๊กแมตช์เลยนะครับแล้วก็เบนฟิก้าเจอกับอาแจ็คนะครับส่วนอังกฤษมีคู่ตกค้างอยู่ 3 คู่นะครับเบอร์ลี่เจอสเปอร์วัตฟอร์ดเจอกับพาเลตแล้วก็ลิเวอร์พูลเจอกับลีดนะครับแล้วก็อีกคู่ทางฝั่งของแชมเปี้ยนชิพนะครับมีดาร์บี้เจอมิลวอลฟูแลมปีเตอร์โบโลครับเดอร์ฟิลคาร์ดิฟควีนสปาร์คแบ็กพูลเชฟฟิลด์แบ็กเบิร์นสโต๊กซิตี้แล้วก็ลูตันทาวน์นะครับพาดหัวข่าวมีผีสมบูรณ์กว่าตามหมีอย่างแน่นอนนะคาดว่าวารานน่าจะนะครับคุมเกมรับจัดโดทะลวงครับเจ้าถิ่นยิ้มนะครับกรีชมานั่งคืนสำรองแล้วนะครับเหยี่ยวขาดนะครับเหยี่ยวขาดหอกเก๋านะครับวัดกับอาแจกมาแผนหน้า3นะครับค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวสำหรับอาแจกในซีซั่นนี้นะครับก็ยิงกันถล่มทลายแล้วก็น่าเกรงขามด้วยในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็จะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้ ค่อนข้างดีนะสำหรับอาแจก นะครับหงสยบฝูงฮะสี่แข้ง comeback ครับไก่คือคึกเคนยิงเบอร์ลี่หนีตายครับพาเลตเช็คโกเก่งนะครับก็ถือว่าวันนี้ลิเวอร์พูลต้องมาไล่จี้เพื่อชนะนะครับเพื่อไล่จี้ซิตี้นะครับถ้าจะทิ้งห่างแค่3แต้มวันนี้ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไง นะครับก็ข่าวอื่นก็ยังคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับไปเลยครับลุยกันนะฮะกันโซนะครับกันโชเซเลบีก็มีเตะนะครับหลายคู่เลยเดียว นะฮะ ก็ไปดูกันครับไม่พูดร่ำทำเพลงเยอะนะครับแชมเปี้ยนชิพเดี๋ยวมาคุยกันนะครับไปดูในลายของ นะศึกใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันก่อนเลยนะครับคู่แรกจะดึงกันไปที่นะครับแอตมาดริดเจอกับสเปอร์ฮะเจอกับแมนยูฮะเบอร์แล้วนะครับตอนนี้ทั้งสองคู่ยังไม่เคยพบกันนะครับทั้งสองทีมเนี่ยยังไม่เคยพบกันเลยสักครั้งนะครับวันนี้เป็นเกมแรกของทั้งคู่ในรอบ16ทีมนะเราจะไม่มี away goal แล้วนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะว่าเขามองว่าเดี๋ยวทีมมันจะ ชาวบ้านมันจะ กลัวว่าจะ มันจะสู้กันไม่มันอะไรอย่างนี้นะครับเขาวิเคราะห์มากันแบบนี้ก็ต้องตามกันไปนะครับวันนี้แอตมาต่อปปครับเล่นในบ้านนะครับล่าสุดชนะโอซาซูน่ามาครับ 3-0 ก่อนหน้านี้แพ้บ๊วยอย่างเลบันเต้และผมก็เล่นในนัดนี้นะครับแล้วก็นัดโอซาซูน่าผมไม่เล่นนะครับไม่เคยได้แดกตังค์กับแอตมาดริดเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับแมนยูผมจะกินเงินกับแมนยูก็ยากเหมือนกันนะครับส่วนล่าสุดชนะลีดประตู4-2 เกมนี้ผมนั่งดูอยู่ก็ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างที่จะเล่นดีเลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนหน้านี้ไม่เอาอ่าวเหมือนกันนะครับที่เสมอซอมตันเสมอเบอร์ลี่เสมอนะครับแต่คือก็แพ้ยากสำหรับแมนยูก็ยังไงความเป็นแมนยูก็ยังคงเป็นแมนยูอยู่มันไม่ชนะแต่มันก็ไม่แพ้ <laughs> นะครับปวดหัวให้จบเสมอซะส่วนใหญ่นะครับสภาพทีมวันนี้มาเช็คกันหน่อยนะครับดิเอโก้ซิเมโอเน่ฮะเทรนเนอร์ของแอตเลติโกมาดริดนะครับทีมตาหมีเมืองดังจาก สเปนเนี่ยนะครับมีปัญหาเยอะเลยทีเดียวครับเริ่มต้นต้องดูความฟิตของโตมาเลมานะครับที่พลาดเกมล่าสุดเพราะติดโควิดครับส่วนที่วืดแน่ๆมีนะกาลาสโกแล้วก็ฟิลิปเป้นะครับที่ติดโทษแบนหลังโดนไล่ออกนะครับในรอบแบ่งกลุ่มรวมไปถึงดานิเอลวาสนะครับแล้วก็มาเตอุสกุนย่านะฮะที่บาดเจ็บเพิ่มเติมฮะ วันนี้ส่วนในรายของอองตวนกริซมันน์นะครับตัวรุกของฝรั่งเศสตอนแรกคิดว่าน่าจะปิดเทอมในซีซั่นนี้แล้วนะครับถ้าข่าวดีก็กลับมานั่งสำรองก็ถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆนะครับแล้วก็นอกจากนี้3แข้งที่ติดคาดโทษทั้งเจฟฟี่กองด็อกเบียนะครับชาวฟิลิกแล้วก็หลุยส์ซัวเรสก็ต้องระวังครับเพราะว่าถ้าโดนใบเหลืองเนี่ยเพิ่มในนัดนี้ก็จะวืดเลยนะครับดังนั้น ซิมิโอเน่เนี่ยต้องบอกว่าต้อง รัดกุมนะครับในเกมนี้นะ ฮะก็โอเคนะครับส่วนแมนยูไนเต็ดนะครับลาฟลังนิกนี่นะครับรักษาการของกุนซือสภาพเกมนี้จึงลุ้นความฟิตของคาวานี่ฮะรวมถึงนะครับเอริกไบยี่น่าจะหายเจ็บข้อเท้ากลับมาเป็นตัวเลือกแล้วนะครับในแดนหลังคือแมนยูตอนนี้ไม่มีปัญหาผู้เล่นเลยนะครับฟิตพร้อมลงทุกอย่างนะครับการจัดทัพเชื่อว่าคงยังมีปรับพอสมควรในเกมล่าสุดครับอย่างดิเอโก้ดาโร่ครับราเฟลวารานแล้วก็แอนโทนีเอเลนกาน่าจะ กับสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนอารอนวันบิสก้าแล้ววิกเตอร์ลินเดลอฟแล้วก็เจสซี่ลินกานะครับส่วนอันดับอื่นๆอยู่ครบนะไม่ว่าจะเป็นดาบิดเดเกอาครับพอป็อกบ้าเล่นดีมากครับในนัดที่แล้วนะครับดูดบอลแบบเหนือชั้นหลายจังหวะเลยทีเดียวนะถ้าใครติดตามดูนะครับส่วนบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่ถูกโฉลกกับตาหมียิงไปแล้ว25ประตูจาก35เกมคาดว่าน่าจะได้ลงนะครับถ้าวิเคราะห์กันนะตอนนี้เนี่ย นะฮะถ้าวิเคราะห์กันนะตอนนี้นะผมคิดว่าในฟอร์มของทั้ง2ทีมมันก็ไม่ได้หวือหวาแอตมาดริดรั้งอันดับที่5ของตารางนะครับก็หลุดโผไปบ้างแล้วนะครับส่วนแมนยูอันดับที่4ของพรีเมียร์ลีกนะครับก็ถือว่าดูผลงานของทั้ง2ทีมไม่แตกต่างกันเลยนะฮะตอนนี้วัดได้วัดเสียเลยผลงานในลีกนะครับมันก็ประจวบเหมาะมันก็สามารถนำมาพิเคราะห์วิจารณ์ได้ว่ามันจะนะครับออกไปทางไหนนะแต่ผมคิดว่าถ้าใครที่ติดตามกันดูทั้ง2ทีมอะฟอร์มผมคิดว่าไม่ได้น่าจะแตกต่างแล้วก็ไม่ได้จะหวือหวาอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเล่นในรายการนี้ผมไปเช็คมาดูแล้วนะครับแมนยูมีสถิติที่ดีกว่านิดนึงใน นะครับในถ้วยใบนี้นะครับแล้วก็ในเป็นรอบเกือบลึกเข้ามาแล้วดังนั้นผมคิดว่าเกมนี้ราฟ รังนิกคง นะครับกลับมาเน้นเกมนี้เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ตาหมีเนี่ยผมคิดว่าปีนี้เนี่ยเขาก็ผีเข้าผีออกลุ่มๆดอนๆเหมือนกันนะผมคิดว่าถ้าแมนยูมันเล่นไม่ดีเลยวันนี้แต่มันไม่น่าแพ้หรอกดังนั้นคู่นี้นะครับผมคิดว่าผมเลือกไปที่นะครับผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วกันนะครับเลือกยังไงก็ต้อง ผมไปแอดมาร์ไม่ลงนะครับบทจะดีก็ดีบทจะเสียก็เสียเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มี สมดุลในทีมเลยอ่ะมันก็ผิดเพี้ยนไปเหมือนกันนะผมคู่นี้ผมว่าแมนยูน่าเล่นกว่านะครับสำคัญกว่าด้วยนะครับส่วนเบนฟิก้ากับอาแจ็ค นะครับต้องบอกว่าอาแจ็คเนี่ยคมกว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้อาแจ็คบุกมาต่อครึ่งควบลูกเลยนะครับผลงานที่เจอกันเป็นเสมอฮะแล้วก็อาแจ็คแล้วก็เบนฟิก้านี่นะครับแต่ผลงานที่เจอกันเนี่ยนะครับไม่ค่อยที่จะ อะไรสักเท่าไหร่นะครับหนักเอ็นเอียงไปทางฝั่งของ เสมอ นะครับไม่รู้ว่ามันจะออกทางไหนนะครับวันนี้นะครับส่วนเบนฟิก้าครับล่าสุดเสมอบาวิสต้ามาในเกมเยือนในลีกนะครับก่อนหน้านี้ชนะชนะแล้วก็แพ้แพ้นะครับฟอร์มก็ไม่ได้ที่จะหวือหวานักนะครับสำหรับเบนฟิก้าในฤดูกาลนี้นะครับยังรั้งอันดับที่3ของลีกอยู่ก็มันจะมีเบนฟิก้าลิสบอนปอร์โตอะไรเงี้ยที่ยังคง นะครับรั้งอันดับของโปรตุเกสก็เป็นแบบนั้นอยู่เสมอนะครับเช่นเคยส่วนอาแจกไม่ต้องพูดถึงฟอร์มฮะล่าสุดก็เบาเกมเพื่อมาเตะเกมนี้แหละครับชนะวิลเลียมทเวแค่1-0นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้หัวทเวนเต้5ฮะวิเทส5ฮะเฮเลเคิล3ลีกฮอลแลนด์นี่ต้องบอกว่าอาแจกนี่โอ้โหนะฮะยิงกันสะบั้นทันแหลกปีนี้ยิงไปแล้ว70ประตูอ่ะคิดดูนะครับในลีกนะส่วนเบนฟิก้าก็ใช่ย่อยนะครับหวดไป6นะครับแต่ในลีกเกมรับค่อนข้างดีฮะโดนไปแค่5ประตูเองอ่ะสำหรับอาแจกนะครับคือว่าสุดยอดนะครับยอดทีมเลยทีเดียวคืออาแจกเนี่ยผู้เล่นหลายๆตัวโด่งดังมาจากอาแจกนะครับฟานเดอร์เบกอะไรเงี้ย ก็คือว่าเป็นทีมที่สร้างสตาร์ดังหลายๆคนนี่ผลิตออกมาจากทีมนะดังนั้นผมคิดว่าอาแจกเนี่ยนะครับเป็นทีมที่ค่อนข้างเพียบพร้อมและเป็นไปด้วยนะครับทีมเวิร์คค่อนข้างเยอะเลยสำหรับทุกฤดูกาลนะครับมันก็ผ่านมาได้อย่างนี้เหมือนกันนะครับวันนี้เนลสันนะครับเวลิซิโมเทรนเนอร์ของเบนฟิก้านะครับสภาพเกมนี้จะไม่มีฮาริสนะครับเซเฟโรวิชนะครับกองหน้าตัวเก่าที่เดี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมฮะแต่ที่ต้องระวังก็เป็นนิโคลัสโอตาเมนดี้ฮะอเล็กกินเมโดนะครับยูเลียนไวเกลครับชูอัลมาริโอแล้วก็ลาฟาซินวานะครับที่โดนจดชื่อโดนใบเหลืองไปแล้วดังนั้นต้องระมัดระวังในการเล่นในนัดนี้ด้วยนะครับว่ามันสร้างความกดดันนะครับกับทีมส่วนอาแจกครับเอริกเทนฮากนะครับเทรนเนอร์ของทีมเนี่ยความพร้อมไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมเลยครับทุกขุมกำลังพร้อมนะฮะตัวที่เดี้ยงก่อนไม่ว่าจะเป็นไบอันร็อบบี้ครับชอนนะครับไคแบร์มาเตนนะครับสเตเคนเบิร์กแล้วก็โมฮัมเหม็ดนะครับ ฮัตนะครับตาเรนซึ่งเจ็บก่อนหน้านี้แล้วไม่น่าจะมีส่วนร่วมกับทีมอยู่แล้วนะครับส่วนยูเลียนทิมเบอร์แล้วก็เอสซอนนะอันวาเลส2แข้งที่ติดโทษใบเหลืองก็ต้องระวังกันด้วยนะครับถ้าพินิจพิเคราะห์ผมคิดว่า ทั้งคู่ที่เจอกันเนี่ยนะครับเบนฟิก้ามันก็ดีนะในถ้วยพูดถึงแต่เฉพาะบอลถ้วยในรายการนี้นะครับส่วนอาแจกไม่ต้องพูดถึงครับทำผลงานได้ค่อนข้างดีมากเลยสำหรับบอลถ้วยนะครับบอลถ้วยในรายการนี้แล้วก็ยังในลีกก็ยังดีผมคิดว่ายังไงต้องเอ็นเอียงไปที่เบนฟิกเอ็นเอียงไปที่อาแจกแต่ผมคิดว่าคู่นี้ผมว่าน่าจะผมชอบโอเวอร์นะครับเปิดมา2ลูกครึ่งควบ3ผมคิดว่ามีแน่นอนนะครับหลังจากการดูสถิติ ในถ้วยใบนี้อาแจกยิงค่อนข้างเยอะเลยฮะสกอร์สูงไปเลยอ่ะอาแจกอ่ะนะครับยิงไปถึง15สูงอ่ะส่วนนะครับเบนฟิก้าก็ยิงได้นะครับไม่ได้ว่ายิงไม่ได้เบนฟิก้าก็ยังคงเบิกสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องดังนั้นผมคิดว่าน่าจะเนี่ยครับเป็นที่ทำนายแหละ 2-1 อะไรเงี้ยผมคิดว่าบอลน่าจะยัดกันมันสำหรับคู่นี้นะครับส่วนถ้าเป็นบอลใหญ่ๆเงี้ยมันคงจะคือจับอย่างเมื่อคืนเชลซีก็ระมัดระวังครับแค่ 2-0 นะครับส่วนยูเวนตุสก็แค่ 1-1 อะไรเงี้ยผมคิดว่าแต่ถ้าเป็นบอลที่ไม่ได้เกรดว่าเป็นดังแบบระเบิดระเบ้อผมคิดว่ามันซัดกันนัวแน่นอนนะครับแล้วคู่นี้ผมคิดว่าน่าจะจบที่สกอร์สูงด้วยนะครับฝากไว้ที่โอเวอร์แล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับไปดูทางฝั่งของเกมพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับคู่แรกที่เราจะพูดถึงคือคู่ระหว่างเบอร์ลี่กับสเปอร์ครับวันนี้สเปอร์เพิ่งสร้างเซอร์ไพรส์นะครับกดแมนซิตี้3-0มาถือว่านะครับยิงในช่วงท้ายเกมใครจะไปเชื่อนะครับทำให้ลดช่องว่างของลิเวอร์พูลมาได้ต้องขอบคุณสเปอร์นะครับผมนี่นะครับเบอร์ลี่ก็ล่าสุดก็ชนะไบรตันมาเช่นเดียวกันนะเอาก่อนหน้านี้ไม่ชนะใครเลยนะสำหรับเบอร์ลี่ก็ถือว่า ค่อนข้างดีครับวันนี้สเปอร์บุกมาต่อครึ่งลูกนะครับค่อนข้างที่จะเป็นลูกต่อที่น่าสนใจนะว่าเราจะเอ็นเอียงไปฝั่งไหนหรือจะยังไงดีนะครับไปดูความพร้อมกันหน่อยชอนไดครับกุนซือของเบอร์ลี่ฮะวันนี้นะครับเบอร์ลี่ต้องลุ้นความฟิตของนักเตะ3ตัวครับอย่างแอชชี่เวสต์วูดนะครับเจมส์ทาลอฟสกี้แล้วก็ชารีเทเลอร์นะครับส่วนพวกที่ไม่ได้ลุ้นนะครับจะพลาดเกมลงสนามแน่ก็โยฮันกุดมันสั้นนะครับมาตินวิด้าที่ยังมีการบาดเจ็บรบกวนนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับแจ็คคอกอะไรก็ยังคงอยู่นะถ้าใครลงบ้างนะครับไปดูนะฮะก็มีวูดเวคเกอร์นะครับแม็กเวลกอนเน็ตนี่แจ็คคอกอะไรนะครับก็เป็นตัวเดิมของทีมแหละนะครับชุดนี้นะครับแม็กนิวอะไรเงี้ยนะครับคอร์เน็ตอะไรนะครับส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์ครับที่น่าสนใจก็คือบุกคว่ำซิตี้เนี่ยต้องบอกว่า ซองฮึงมินกับเคนเล่นได้เข้าฝักเข้าฟอร์มกันแบบนี้ก็ถ้าเล่นเหมือนนัดที่แล้วเนี่ยนะครับมีลุ้นเยอะมากกว่าเลยทีเดียวครับวันนี้นะครับความพร้อมของทีมอันโตนิโอคอนเต้นะครับ ทีมจะต้องลุ้นเช็คฟิตนะครับของแบ็กซ้ายตัวเก่งอย่างชากิโอเลกิลอนนะครับถ้าไม่ได้ก็เป็นไลอันเชสเชยองนะครับก็ไม่น่าจะได้ลงนะเลกิลอนนะครับน่าจะบาดเจ็บอย่างอยู่อย่างต่อนะฮะส่วนในรายของนะฮะเอเมซอนโยฮานนะครับเป็นอีกหนึ่งที่ลุ้นความฟิตครับแต่โอลิเวอร์สคิปนะครับแล้วก็จาฟิตแทนกันก้าเจ็บเข่าลงไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นต้อง ลุ้นก็เช็คฟิตกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงในรายนี้นะครับผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยสเปอร์ถ้าเจอกับ นะครับซิตี้เนี่ยถ้าเล่นแบบนี้ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าชนะแน่ฮะในเกมนี้นะครับก่อนหน้านี้แต่เขาไปสะดุดแพ้วูฟแพ้เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็ถือว่าผิดเพี้ยนไปเหมือนกันนะครับก็พอ เอาแน่นอนไม่ค่อยได้เหมือนกันนะสำหรับสเปอร์ในฤดูกาลนี้นะครับผลงานที่เจอกัน10นัดหลังสุดเป็นสเปอร์กินไปถึง5ครับเจ้า2แล้วก็เบอร์ลี่กินแค่3นะครับตอนนี้สเปอร์รั้งอันดับที่8ครับเบอร์ลี่ลองบ๊วยเลยนะฮะก็จะหนีตกชั้นจะหนีรอดหรือไม่ผมว่ายากแล้วแหละนะครับคะแนนเริ่มนิ่งห่างไปเรื่อยๆนะครับวัตฟอร์ด เบอร์ลี่นอริชเนี่ยนะครับก็กระเตื้องส่วนนิวคาสเซิลก็เขาก็มาดีจริงๆ นะครับตอนนี้สเปอร์ถ้าเล่นในบ้านนะครับชนะ7แต่วันนี้ไปเยือน5ชนะ5แพ้ไปถึง4นะครับเสมอ2ส่วนเบอร์ลี่นะฮะในบ้านเนี่ยเน้นเกมเสมอซะส่วนใหญ่ผมว่าถ้าราคาต่อแบบนี้ออกแบบนี้เนี่ยนะครับผมยังเชื่อใจว่าด้วยฟอร์มที่ดุดันของสเปอร์จากนัดก่อนเนี่ยนะครับส่งผลให้ในนัดนี้ในเกมตกค้างเนี่ยฮะสเปอร์ตกค้างตั้ง3แมตช์นะครับดังนั้น เนี่ยครับแรงจูงใจถ้านะครับเล่นดีผมคิดว่าตามแมนยูแค่7แต้มเนี่ยและแข่งน้อยกว่า3แมตช์นะครับถ้าสเปอร์เก็บได้รวดเนี่ยนะครับสามารถดีดขึ้นไปพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เลยนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับสเปอร์ผมคิดว่าสเปอร์ฮะน่าลุ้นกว่าเยอะนะครับส่วนโซนตกชั้นผมมันไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นเลือกไปที่สเปอร์แล้วกันคู่นี้นะครับอีกคู่ครับไปเจอกันระหว่างวัตฟอร์ดนะครับเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับรอนะครับอันดับ ท้ายตารางเหมือนกันนะครับสำหรับวัตฟอร์ดต้องลุ้นหนีนะครับเจอกับคริสตัลพาเลซนี่นะครับว่าจะเป็นยังไงผลงานที่เจอกันของ2ทีมนะครับเป็นทางฝั่งของวัตฟอร์ดนะครับพาเลซแล้วก็เสมอแล้วก็เป็นวัตฟอร์ดนะฮะต้อง ถือว่าก็ไม่ได้ว่าดีหวือหวากว่ากันเยอะสักเท่าไหร่วันนี้นะฮะพาเลซบุกมาต่อปปครับล่าสุดชนะวิลล่ามาได้นะครับสำหรับวัตฟอร์ดทำให้อันดับคะแนนกระเตื้องขึ้นมานิดนึงครับส่วนพาเลซแพ้เชลซีครับก็ไม่น่าเกลียดครับแพ้แค่ 1-0 นะครับก่อนหน้านี้เสมอครับเสมอชนะลิเวอร์พูลในเกมบอลถ้วยนะครับแล้วก็แพ้ลิเวอร์พูล 3-1 ก็ไม่ได้ที่จะเสียหายอะไรขนาดนั้นสำหรับลูกทีมของปาทริกเวล่านะครับมาดูกันวัตฟอร์ดกันก่อนนะครับรอยฮอดสันนะฮะความพร้อมเกมนี้ต้องลุ้นความฟิตของยูไรคุชกานะครับแล้วก็ชูเอาเปโตนะครับที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับต้องรอ ลุ้นความฟิตกันหน่อยนะครับนอกจากนั้นไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมครับวันนี้แกนหลักประจำทีมอย่างเคสเคทรัสนะครับซาเมียครับมูซาซิโซโก้ครับทอมเคฟรีนะฮะ แล้วก็อิสมาอิลาซาครับโจชัวคิงเอ็มมานูเอลนะครับเดนนิสก็ยังคงร้องนะครับจัดชุดใหญ่ชุดเต็มลงอย่างเช่นเคยครับผู้รักษาประตูก็เป็นเบนฟอสเตอร์นี่นะฮะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็ชุดใหญ่เลยนะครับส่วนปาทริกเวล่านะครับนำคริสตัลพาเลซเนี่ยนะครับแพ้เชลซี 1-0 ก็เป็นการแพ้นัดแรกใน 3 เกมนะครับวันนี้ต้องรอดูการของบิเซนเต้ไกต้านะครับประตูมือหนึ่งที่มีการบาดเจ็บนะครับแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็มีแจ็คบันแลนนะฮะพร้อมลงเล่นอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับแต่ที่แน่ๆจะได้คอนกาลาเกอร์นะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งกลับมาทีมนะครับการจัดทัพวันนี้พวกหลักๆที่เป็นสำรองในเกมก่อนอย่างวิวนะฮะฮิวแล้วก็นะครับออสชอนเอดูอาร์น่าจะคืนทัพตามปกตินะครับกองหน้าก็เป็น เอดูอาร์โอลิเซ่นะครับวิลฟิสซาฮาอยู่ครบนะครับวิลฮิวโอนะครับชุดใหญ่เพราะนั้นผมว่าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเจอกัน10แมตช์นะฮะมีพาเลตกิน5ครับวัตฟอร์ดกิน4เจ้าไป1ผมคิดว่าคู่นี้ราคาบอลออกมา3หน้าอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้ที่จะแตกต่างกัน เยอะสักเท่าไหร่จะสูสีกันก็ไม่ ก็พูดถึงว่า ถ้าฟอร์มณตอนนี้ก็ยังคงสูสีกันนะครับพาเลตก็ไม่ได้จะดีสักเท่าไหร่หรือก็วัตฟอร์ดก็ย่ำแย่เลยครับแต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย นะฮะผมอาจจะจบเสมอนะแต่ถ้าผมจะเล่นพาเลตนะครับเพราะว่าในชั้นเชิงของความเป็นพาเลตก็ยังคงตัวหลักเนี่ยยังคงดูดีกว่านะผมคิดว่าดูดีกว่า วัตฟอร์ดในฤดูกาลนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวฮะแล้วก็ บอลสามหน้าแบบนี้ผมเลือกฟอร์มทีมที่ยังคงไว้ใจได้อย่างพาเลตและกันนะครับฝากใจไว้ด้วยอีกหนึ่งตัวครับส่วนอีกคู่ฮะเป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลฉะกับลีดนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องการนะครับแต้มเป็นอย่างมากนะครับเล่นน้อยกว่านะครับแมนซิตี้อยู่1แมตช์นะครับดังนั้นถ้าชนะเกมนี้นะก็จะลดช่องว่างแล้วนะครับเหลือแค่3แต้มเนี่ยถ้าชนะนัดนี้ผมคิดว่าวันนี้ลิเวอร์พูลที่มาลูกต่อลูกนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งเนี่ยนะครับผมคิดว่า2เม็ด3เม็ดอะไม่รู้อ่ะเป็นยังไงนะฮะแต่ผลงานที่เจอกันเป็นทางลิเวอร์พูลนะครับเสมอนะฮะลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลแล้วก็ลิเวอร์พูลทั้งหมดคือจะไหวหรือไม่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับถ้าไม่สะดุดขาตัวเองเนี่ยผมว่าเกมนี้ชนะได้ไม่ยากนะครับแต่จะชนะยังไงนั่นแหละนะครับต้องไปดูกันหน่อยนะครับล่าสุดเอาชนะนอริชมาได้3-1นะก่อนหน้านี้แชมเปี้ยนลีก 2-0 ครับกับอินเตอร์มิลานนะฮะก็ชนะรวดมา5เกมติดแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลครับส่วนลีดนะครับแพ้แมนยูอย่าง นะครับวันนั้นก็คือมันบุกได้แต่มันก็เล่นไม่ดีอ่ะตัวจบสกอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับครึ่งหลังมาแมนยูเสียสมาธิเลยยิงได้นะครับแต่สุดท้ายก็โดนแมนยูตบอยู่ดีนะครับก็ถือว่า นะครับค่อนข้างสับสนเหมือนกันในระบบทีมของลีดนะครับบุกดีฮะแต่หลังบ้านก็ไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่เลยนะครับความพร้อมของวันนี้ครับเจอเก้นคอปนะฮะไม่มีปัญหาเพิ่มเติมเลยครับขาดแค่ฟิมิโน่กับโชต้า2ตำแหน่งเท่านั้นนะครับวันนี้มีว่าจัด4แข้งหลักนะครับที่ไม่ว่าที่ได้พักในเกมที่แล้วนะก็เป็นเทนนะครับแล้วก็โรเบอร์สันฟาบิโยนะครับดีโก้พร้อม comeback อย่างแน่นอนนะฮะแกนหลักอื่นๆก็เป็นเอลิซงเบเกอร์ครับฟานไดนะครับเฮนเดอร์สันซาร่ามาเน่แล้วก็หลุยดีอาร์ตน่าจะต่าง บูลงนะครับในเกมนี้อย่างแน่นอนครับสำหรับลีดฮะมาเชลโลเบียซ่านะฮะวันนี้ปัญหายังคงเยอะเหมือนเดิมครับเพราะว่านักเตะหลายตัวเนี่ยมีการบาดเจ็บนะครับส่วนพวกที่เดี้ยงก่อนหน้านี้ก็เป็นเลโอเฮเด้ครับแชมกินวูดแพทริกแบมฟอร์ดครับเคนวินฟิลิปแล้วก็เลียมคูเปอร์ฮะพักยาวครับแล้วก็การจัดทัพน่าจะเป็นลาฟินยาสตาร์ทลงตัวจริงนะครับพอลงมานัดคือการเปลี่ยนลาฟินยาลงในเกมก่อนเนี่ยลงมาเนี่ยคือค่อนข้างที่จะหวือหวาเลยทีเดียวนะสำหรับลีดยูไนเต็ดนะครับผลงานที่เจอกัน10แมตช์ครับลิเวอร์พูลกินแค่2นะฮะเจอกัน6นะฮะสเตล1แล้วก็ลีดกิน3ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับลิเวอร์พูลชนะยังไงก็ชนะแหละเอาชัวร์เลยแหละลิเวอร์พูลนะแต่ไม่รู้ว่าจะ กินได้เยอะหรือไม่นะผมคิดว่า ยังไงผมก็ฝากใจเชียร์ลิเวอร์พูลนะฮะเพราะว่า2เม็ดนะผมคิดว่ามีแน่นะครับถ้าหวือหวาเลยเนี่ยนะครับถ้าเป็นประจวบเหมาะกับลีดที่เป็นบอลบุกอยู่แล้วอย่างเงี้ยผมคิดว่าลิเวอร์พูลก็คงชอบเหมือนกันนะครับในสไตล์ของลิเวอร์พูลนะครับลีดก็คือบุกดีแต่หลังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ความคมของลิเวอร์พูลไม่ต้องพูดถึงฮะถ้าไปแหย่รังแตนเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ลิเวอร์พูลน่าจะเอายับกดยับเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคู่นี้โอเคก็ฝากใจไปลิเวอร์พูลอีก1คู่นะครับส่วนอีก2คู่ที่เหลือที่เราจะคุยกันน่าจะเป็นคู่เล็กๆนะครับอย่าง นะครับศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับไปดูกันคู่หัวตารางอย่างฟูลแลมนะครับอันดับที่1เจอกับอันดับที่23นะครับรองบวยปีเตอร์โปโลนะครับตอนนี้ฟูลแลมต่อ2ลูกฮะถ้าเจอกันเป็นฟูลแลมฮะฟูลแลมแล้วก็เสมอนะครับเพิ่งสะดุดแพ้นะครับฮัดเดอร์ฟิลด์มา2-1ทำให้ตอนนี้เนี่ยแต้มมันยังไม่ฉีกห่างนะครับยังคงลุ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับฟูลแลมนะครับส่วนปีเตอร์โปโลแพ้ดาร์บี้มา 0-1 นะครับค่อนข้างที่จะ ไม่น่ารอดแล้วมั้งนะครับไม่น่ารอดแล้ว นะครับก็ยังคงหนีตกชั้นอยู่ตอนนี้นะครับส่วนดาร์บี้ของ นะครับเนี่ยผมส่งใจเชียร์เวลูนี่อยู่นะครับถ้าใครที่ติดตามในลีกของแชมเปี้ยนชิพนะครับค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟูลแลมวันนี้มาโก้ซินวานะครับเกมนี้นะฮะก็ต้องปวดหัวกับนักเตะก็โรดิโกมูนิสนะครับเพิ่มเติมจากนะครับเทโลคองโกโลแล้วก็เจสเตนเฟลนะครับซึ่งอยู่ช่วงพักฟื้นร่างกายครับแต่วันนี้นะครับได้อีวานคาวาเลโลฮะเอลิสันลีดนะครับนาธาเนียลชาโลบาแล้วก็เคนนี่เตเต้สลัดการเดี้ยงกลับมาทีมแล้วนะครับนิเคนเคเบโลนะครับเคบาโนอาจต้องนั่งสำรองเป็นนัดที่2เพราะว่านะฮะ เพราะแม้เพิ่งมาหมัดๆก็บ๊อบบี้ลีดยังคงพังประตูตีไข่แตกได้นะครับส่วนปีเตอร์โบโลนะครับดาเรนเฟอร์กูสันนะฮะเกมนี้จะขาดเฮเดนคูซันครับฟูลแบ็กที่ยืมจากมิดเดิลสโบครับแล้วก็นะครับที่โดนใบเหลืองในนัดที่แล้วนะครับแฮร์ริสันเบโรครับแดนบัสเตอร์ครับโจเอลเรนดอลแล้วก็มาร์คบีเวอร์แจ็คเทเลอร์นะครับมีการบาดเจ็บนะฮะแต่เนธานทอมสันครับรอนนี่เอสเวิร์ดโอลิเวอร์นอร์เบิลนะครับกล้ามเนื้อตึงแล้วก็แจ็คมอริสันนะครับเล็กกี้เอสโจนครับ นะครับคาโมโปกูนะครับสลัดเลี่ยงลงมาพร้อมช่วยทีมอย่างแน่นอนในนั้นนี้นะครับก็ถือว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับทั้ง2ทีมนะครับฟูลแลมก็ยังคงดีอยู่แล้วนะฮะตัวที่อย่างลิเวอร์พูลสนใจก็คงยังอยู่นะครับฟาบิโอคาวันโยเนี่ยลงนะครับช่วยทีมอย่างแน่นอนครับวันนี้ถ้าเจอกันเนี่ยนะครับเจอลองบวยแบบนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรเลยกับฟูลแลมนะครับผลงานที่เจอกัน3นัดหลังสุดแบบมีแฮนดิแคปเนี่ยปีเตอร์โบโลกินไป2ฟูลแลมไปแต่มันผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันสุดๆแล้วสำหรับฟูลแลมนะครับต้องฉีกหนีฉีกตายไปอีกนะครับดังนั้นถ้าเจองานง่ายแบบนี้ต่อทั้ง2ลูกเนี่ยผมคิดว่าคู่นี้ยังไงก็ต้องฟูลแลมน่าสนกว่าเยอะนะครับฝากใจไว้ที่ฟูลแลมกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเชียร์ดาร์บี้นะฮะ นะครับอีกคู่ที่เจอกันคู่สุดท้ายก็น่าจะเป็น Queen's Park Rangers เจอกับแบ็คพูล นะครับก็ ถือว่าคู่นี้ผมสนใจแล้วกันนะครับ QPR เจอกับแบ็คพูลนะฮะตอนนี้นะครับวันนี้ QPR ต่อครึ่งลูกฮะล่าสุดที่เจอกันเสมอนะครับในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ1-1ก่อนหน้านี้แบ็คพูลครับเสมอแล้วก็ Queen's Park แล้วก็เสมอนะครับทั้งสองคู่อาจจะจบเสมอซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับผลงานนะฮะควีนสปาร์คนะครับล่อแร่มา 3-4 แมตช์แล้วนะครับ5แมตช์หลังสุดต้องบอกว่ายังไม่ชนะใครเลยนะครับถือว่าฟอร์ม down ไปดื้อๆเช่นเดียวกันครับเช่นเดียวกับแบ็คพูลครับที่5นัดหลังสุดก็ชนะเพียงแค่แมตช์เดียวนะครับผีกับสางนะครับเอายังไงกันละทีนี้นะครับควีนสปาร์คตอนแรกก็จะดีๆอยู่แล้วนะครับหลังอันดับที่3ของตารางเนี่ยอันดับที่ เนี่ย4เนี่ยครับมีลุ้นเลยนะครับมีลุ้นไปเล่นเพย์ออฟแต่ก็ต้องไปดูกันหน่อยนะครับตารางคะแนนค่อนข้างสนุกนะครับต้องบอกแล้วว่าหลายลีกเนี่ยในซีซั่นนี้นะครับสนุกทุกลีกนะครับควีนสปาร์ควันนี้ครับกุนซือมาร์ควอเบอร์นันนะครับเกมนี้ยังขาดล็อบบี้ดิกกี้ฮะเซนเตอร์ฮาร์ฟที่ติดโทษแบนเกมที่2ครับก็ต้อง นะครับแล้วก็ลีวอเชลจอร์แดนอาร์เชอร์โจวอยยังพักฟื้นร่างกายครับแซมแมคคลัมนะครับเพิ่งหายเจ็บกล้ามเนื้อน่าจะเช็คฟิตกันก่อนครับแต่ นะครับบลินดอนนะครับดรายอันเบิร์ตอโดมานะครับชาลีออสตินนะครับอันเดเกรครับลุคเอมอสนะครับแซมฟิลแล้วก็จอร์จโทมัสนะครับโมเลสโอดูบาโยนะครับแล้วก็ชาลีโอเวอร์นะฮะสเตฟานโยเฮนเซนนะครับตัวเก่งมากลับหายมาหมดแล้วนะครับดังนั้นพร้อมคืนทีมส่วนแบ็คพูนิวคิชชี่นะครับเกมนี้มีข่าวดีเมื่อมาวินนะฮะอักซ์ปิเตต้านะครับฟิตสมบูรณ์ลงมาคุมแนวรับครับรวมถึงเกลลี่เมดินนะครับแล้วก็ลิชาร์ดคีโอฮะซีเจแฮมิสันนะครับเคนนี่ดูกันโอเว่นเดลครับลิชเจมแล้วก็นะครับเควินสจวตนะฮะ อะไรครับเนี่ยนะฮะพร้อมกลับมาแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะฮะหลายตัวที่มีการบาดเจ็บเหมือนกันนะครับเช่นชอนนี่แครีครับคริสแม็กเวลครับแกนวอชนะครับแมทธิวเวสทิกส์นะครับลูกันบันแล้วก็เจมนะครับฮัสแบนนะครับมีการบาดเจ็บ ผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยนะครับผมดูแล้วนะฮะเอ็นเอียงออกทางเสมอด้วยนะครับถ้าเจอกันแบบ10แผ่น10 ครั้งเนี่ยนะครับ ควีนปาร์คกิน4แบ็คพูลกิน6แล้วผมคิดว่าคู่นี้ฟอร์มของทั้ง2ทีมเนี่ยนะครับไปดูกันหน่อยนะครับควีนสปาร์คเนี่ยเล่นในบ้านชนะ8เสมอค่อนข้างเยอะครับ6เกมเลยนะฮะส่วน แบ็คพูลครับเกมเยือนเนี่ยค่อนข้างที่จะจบเสมอถึง7เลยนะครับผมคิดว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้หวือหวาตัวกันนักเท่าไหร่-3 กับบวก10เนี่ยถ้าเอ็นเอียงคงฝั่งของควีนสปาร์คนะฮะและได้เล่นในบ้านก็เป็นบอลต่อด้วยแต่ผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยนะครับมันทรงนี้นะครับบอลทรงนี้น่าจะออกเสมอผมเลือกยันไปที่แบ็คพูลแล้วกันนะครับสำหรับทีเด็ดวันนี้ฮะ สำหรับทีเด็ดประจำวันพุธที่23นะครับผมคิดว่าคู่แรกแมนยูน่าจะชูชันนะครับน่าจะเก็บได้นะครับคู่ที่2ผมว่าไปที่ราคาสูงนะครับ ส่วนคู่ที่3เนี่ยผมคิดว่าสเปอร์น่าจะเจอชัยครับคู่ที่4ครับวางไปที่ทีมเยือนดีกว่าคู่ที่5นะครับต้องเน้นกับลิเวอร์แล้วฮะคู่ที่6ครับ ราคานี้กดยับกับฟูลแลมนะครับคู่ที่7คู่สุดท้ายไปที่นะครับแบ็คพูลแล้วกันอาจจะจบเสมอนะครับหวังว่าทีเด็ดวันนี้คงจะช่วยในแง่ของการลงทุนกับทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยลุ้นรางวัลนะครับใหญ่ๆจัดกันไปในวันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดไปเหอะฮะกดให้มิดนะครับกดไปนะครับสวัสดี